โอ้นี่แจกเย็นเหลือสี่โมง
ครับผม ตีลูก
นี่
ใช่ ครับ
คุณแม่สวยไหมแม่สวยมากขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณครับ นี่แพรมา นะพี่ แม่น้อง แม่ จิตอาสาครับ
แม่
แม่เพิ่งแปลงเพศเสร็จ <laughs> ทำไมครับ
ดูดิ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
กระเดือกครับพี่ไม่ใช่เหรอก็ลูกกระเดือกพี่ผมก็มีเนี่ย
มันใช่เหรอ
มี
มันแหลมคมเลย
บางคนบางคนแหลมเปรี้ยวเลยนะ
เนี่ยเหรอ ไอ้ที่เป็น
เอาผู้หญิงก็ไม่มี
เนื้องอกอะไรหรือเปล่า
ของนนมีแม่มีคนละ
อ่ะ
มีนะ
ผู้ชายอ่ะ
น้องถ่ายรูป
อืมแต่บางคนแหลมเปรี้ยวนะคุณแม่
เออมันจะออกมาเลยนะ
ใช่
เอายาพูดไทยด้วยโอ้
อืม อ่าแล้วให้ลูก ไปติดหนึ่งสองซ้ำแล้ว
เอ๊ะเขาให้หวยวัน สิบห้าเก้า
ไปติดหนึ่งสองซ้ำแล้ว
สิบห้าเก้า อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรครับมานั่งรอพี่
ไม่จับไปเวลาแล้วก็
ไม่บางคนเขาก็เปิด
กลับ ไปอยู่ข้างใน นึกว่าเป็นแบบว่า
อะไรครับมือไม่นิ่ง เวียนหัวมากอ๋อ ผมใช้มือถือครับไม่เอามือถือถือมือถือถือถือมือถืออีกทีหนึ่งครับ นิ่งยังนิ่งพอยังนิ่งพอใจยังครับ
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทำ เธอเสื้อชั้นในที่ใส่มา เพราะ คนเก่าของใหม่ชื่นใจมาสิ มองเลยเห็นพี่เป็น
มือนิ่งพอยังครับ
ไม่มี
ขอบคุณนะครับสำหรับใจสีชมพู นั่นมาตามแล้วครับ ฮะ ได้ ดูหน้าน้องก่อน เดี๋ยวผมไปขยับแล้วก่อน
ยังตั้งกล้องไลฟ์ตลอดเลย ไลฟ์สด
ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ใช่
ยึดเลยไหมเจ้าของช่องไม่
เอามาเล่นเอง
ยึดเลยดีกว่า เจ้าของโทรศัพท์ไม่อยู่ อุ้ย
กี่คนแล้วเขาเขาเขาดูแต่ตัวเลขอ่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยพี่ไทยมีคนบอกว่าพี่ไทยหล่อ
หนอใครอ่ะ
ไม่รู้หมุนไปเร็วมากเลยอ่านไม่ทัน สวัสดีหกพันกว่าคนด้วยนะคะ
Happy Valentine นะครับ
เอ๊ะ Happy Valentine Day ค่ะ ต้องเปลี่ยนกล้องสิ เราเปลี่ยนกล้องหน้ายังไงอะ กดยังไง อ้าว สลับกล้อง อ๋อ เจอแล้ว นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ
เซี่ยงไฮ้อะไรก่อน ตอนนี้อยู่ที่ชายเมียง
เชียงใหม่ชายเลียงเชียงราย
เชียงราย ตึงโป๊ะกันอีกแล้ว
โบบะ
อืม จิกช่อง จิก จิกโทรศัพท์ จิกเจ้าของโทรศัพท์มา เขาทิ้งโทรศัพท์ไว้ เอาไปทำไมอ่ะ
อ่ะก็คุยสิ
ทำไมเอาไปถือทำไมอะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อู้เจ็ดพันแล้ว เจ็ดพันคน สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป
แม่ออน
แม่ออนค่ะ วันนี้มีแจกของที่แม่ออน เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอพี่ท็อปมานะคะ
แล้วพรุ่งนี้ไปแม่ เชียง แม่แจ่ม
แม่แจ่มเหรอ พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปแจกของที่แม่แจ่มกันค่ะ
แม่แจ่ม
ตอนนี้นั่งรอพี่ท็อปมาอยู่
นั่งรอคุณบินบรรลือฤทธิ์
บินบรรลือฤทธิ์
สวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับ
ท่านนายกไหน
ท่านนายกเทศบาล
ไหนอะ
โซยุโซยุอันนี้เขาเรียกเขาโซยุ
เจ้าของมาแล้ว
นี่มันมาแล้วมันมา
เจ้าของ เจ้าของมาแล้วคืนคืน
เอาเลยตามสบายเลยครับ
คืนเจ้าของ
ตามสบายเลยครับ
เดี๋ยวก็หล่นนะพี่โดน
มาแล้วไป
มาแล้ว
มาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้อง ลาแล้วครับ ขอบคุณครับ ไหนครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ไปดูพี่บินครับ นี่ฮะ สวยไหม
อยู่กับพ่อไง วันวาเลนไทน์พ่อได้รับดอกกุหลาบเต็มเลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องไปดูพี่บินกัน ไม่รู้พี่บินมาหรือยังนะ งั้นดูน้องไปก่อนแล้วกัน อืม
นี่เหมือนไอ้นี่เลยแม่ ดาวร้ายชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาเล่นไอ้นี่เลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ มาแล้วครับพี่บินมา
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ พี่เกศสวัสดีครับ
เออ ตามข่าวแล้วบอก
พี่บิน
เฮ้ย ไปงี้ไปงี้ไปงี้เดี๋ยวไอ้ร้าน
ทางนี้ครับพี่ทางนี้
ร้านไอ้ที่ข้างๆสนามบินไง ซ้ายมือที่มันมี
เห็นข่าวเมื่อวานนี้เลย
ร้านของเยอะ
เห็นว่า
เราซื้อไอ้
เห็นที่มันออกโทรทัศน์เลย
ไอ้
อ๋อ
ไอ้
นี่ครับ ดาราเจ็ด
ข้าวซอย
ใช่ไหม
แล้วได้ไงมันไปกินที่นู่นดีกว่าแม่
อันนี้นี่ทั้งคู่เหรอ
พี่บิน
จะได้ซื้อไป
คนนี้ใครเนี่ย
พี่ไทย
พวกนั้นอ่ะ
พี่บิน
ก็ได้อยู่ที่นั่นเขาได้
เออก็ว่าหน้าคุ้นๆแล้ว
ใช่ครับ
โอ้เขาไว้หนวดซะหล่อเลย
ใช่ครับ
มานาที่ใคร
ช่วย มีอะไรช่วยป่ะ นี่นะแปะครับ ทีมงาน เดี๋ยวผมต้องขึ้นรถแล้วนะครับ นี่พี่เกดนะครับ กับน้องทับทิม
ขับมาอยู่เมื่อวานเนี่ย
ใช่